ดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ มาถึงชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้นะคะ เราจะเรียนจำนวนนับ 21 ถึง 100 นะคะ เกี่ยวกับค่าของเลขโดดนะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวชี้วัดของเรื่องนี้กันก่อนนะคะ บอกจำนวนของสิ่งต่างๆ แสดงสิ่งต่างๆตามที่กำหนดอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยแสดงจำนวนนับไม่เกิน 100 และ 0 นะคะ มาดูค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ นักเรียนดูภาพนะคะ มีอยู่2กลุ่มนะคะ ภาพไม้แท่งมี2กลุ่มก็คือ2 10นะคะ และมี3แท่งนะคะ ก็คือ3หน่วยในหลัก10มี2 10ในหลักหน่วยมี3หน่วยนะคะ เขียนเป็นจำนวนก็ได้เท่ากับ23นะคะ มี3อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ3มี2อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ20ดูต่อไปนะคะ50นะคะมีทั้งหมด5กลุ่มก็ได้เท่ากับ50มี0อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ0มี5อยู่ในหลัก10มีค่าเท่ากับ50นะคะ ภาพข้างล่างต่อไปนะคะ มีทั้งหมด10กลุ่ม ก็เท่ากับ10 10หรือ100นะคะ100นะคะ มี0อยู่ในหลักหน่วย มีค่า0นะคะ มี0อยู่ในหลัก10ก็มีค่า0นะคะ ต่อไปนะคะ มี1อยู่ในหลักร้อย มีค่าเท่ากับ100อันนี้คือค่าของเลขโดดในแต่ละหลักนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะนักเรียน จำนวนที่มี2หลัก เลขโดดทางขวาอยู่ในหลักหน่วยนะคะ เลขโดดทางซ้ายอยู่ในหลัก10ส่วนจำนวนนับ100เป็นจำนวนที่มี3หลัก ก็คือหลักหน่วย หลัก10และหลักร้อยนะคะ เลขโดดในแต่ละหลักจะมีค่าตามค่าประจำหลักของเขานะคะ ทีนี้นะคะ หลังจากที่เรา ฟังคุณครูแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า200นะคะ นักเรียนดูหนังสือหน้า200นะคะ ดูข้อ1ใหญ่นะคะ ข้อ1ใหญ่มีทั้งหมด8ข้อนะคะ คุณครูนักเรียนทำข้อ1ถึงข้อ4ในโจทย์ข้อ1ใหญ่นะคะ เขาบอกว่าบอกหลักและค่าของเลขโดดที่ขีดเส้นใต้นะคะ อย่างข้อ1นักเรียนมาดูตัวอย่างนะคะ ข้อ1เขามีจำนวน67นะคะ จำนวนที่ขีดเส้นใต้ก็คือเลข7นะคะ นักเรียนก็บอกหลักว่าค่าของเลข7นั้นมีค่าเท่าไหร่นะคะคำตอบก็7อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ7นักเรียนก็ทำแบบนี้นะคะทำ4ข้อนะคะ ตั้งใจนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะ